สถานะเรียกแฟนเลยค่ะคบกันมาสองเดือนกว่าแล้วนะคะ
หลังเพิ่งประกาศโสดไปได้ไม่กี่เดือนนะคะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้โลกของเขาเนี่ยจะกลับมาเป็นสีชมพูสดใสอีกครั้งค่ะสำหรับแจ็คแฟนฉันนะคะ นักแสดงและก็พิธีกรสายฮาที่ถูกเพื่อนในวงการเนี่ยเมาส์สนั่นว่าเจ้าตัวกำลังคุยกับนางเอกชื่อดังท่านหนึ่งทำเอาหลายคนก็สงสัยกันอยู่ไม่น้อยว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันแน่ค่ะ จนกระทั่งแจ็คแฟนฉันนะคะได้ออกมาประกาศกลางดึกเปิดตัวแฟนใหม่กลาง ไอ จี ส่วนตัวเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีดีกรีเป็นถึงนางเอกช่องดังค่ะโดยแจ็คแฟนฉันนะคะได้ออกมาโพสต์ภาพคู่หวานๆกับใบหม่อนสาวข้างกายสุดสวยพร้อมแคปชั่นที่ว่ารักเธอนะใบหม่อนแฮชแท็กขอบคุณที่ทำให้เราหยุดเที่ยว แล้วก็แนบอีโมจิรูปหัวใจสีแดงนะคะ แถมงานนี้ค่ะสาวใบหม่อนนะคะก็ได้ตอบกลับด้วยว่าหนูจะไม่ให้เธอแต่งเพลงเศร้าแล้วนะ พร้อมอีโมจิรูปหัวใจค่ะ ซึ่งแจ็คแฟนฉันนะคะก็ได้ตอบกลับหวานที่ว่าหยุดตีเพื่อน้องหม่อน ก็เรียกได้ว่าหวานกันมากเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม รวมไปถึงพี่คนสนิทอย่างมดดำคชาภานะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ว่ามีคนดีๆแล้วก็อย่าไปเฮ่ปรับปรุงสรรจุดๆๆให้มันดี แต่ถ้ามึงเปิดตัวเพื่อมาขายของตูรู้ทันพวกมึง ถ้ามึงจะปวดเข่าผิวแห้งตัวเหม็นกระดูกมีปัญหา ตูแนะนำให้มึงไปหาหมอดีกว่ามาออกรายการนะ ก่อนที่แจ็คแฟนฉันนะคะจะตอบกับมดดำคชาภาว่าฮ่าฮ่าฮ่ารักแม่นะครับ แถมงานนี้สาวใบหม่อนนะคะยังออกมาคอมเมนต์เป็นรูปอีโมจิรูปหัวใจอีกด้วยค่ะ แถมงานนี้นะคะแจ็คแฟนฉันยังพานางเอกสาวช่องดังนะคะใบหม่อนค่ะเปิดตัวกับมดดำคชาภาเป็นครั้งแรกนะคะ โดยแจ็คแฟนฉันนะคะก็ได้โพสต์รูปพร้อมข้อความระบุว่าขอบคุณนะครับคุณแม่ที่เอ็นดูเราสองคนผมจะเลิกนิสัยไม่ดีแล้ว ซึ่งหลังเปิดตัวหวานระหว่างแจ็คแฟนฉันและก็ใบบอนนะคะนางเอกสาวช่องแปดซึ่งเป็นรักครั้งใหม่นะคะโดยในรายการแฉในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งมดดำคชาภานะคะก็เล่าที่มาของกามเทพนะคะให้แจ็คลูกรักด้วยว่าบิ๊กผู้ช่วยมดดำแล้วก็เบิ้ลปทุมราชเนี่ยเป็นคนที่ไปหาแฟนมาให้แจ็คเพราะว่ากลางคืนเนี่ยไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนไปเที่ยวกัน ด้านแจ็คแฟนฉันก็เผยว่าเบิ้ลกับใบหม่อนเนี่ยเล่นละครด้วยกันช่องแปดเลยขอไลน์บิ๊กเป็นคนขอให้แต่วันนั้นไม่ได้ขอแค่น้องใบหม่อนนะคะขอคนอื่นด้วยแต่มันนานมาแล้วก็คุยกับน้องใบหม่อนเนี่ยมาเรื่อยๆแล้วพามาหาพี่มดดำผมยังคบนางเอกแต่มดดำเนี่ยไม่เคยได้พระเอกเลยนอกจากนี้นะคะมดดำคชาภายังตัดพ้อพร้อมเตือนว่าฉันอยู่วงการมาเนี่ยไม่เคยได้ผู้เป็นดาราเลยมึงได้แฟนเป็นนางเอกแล้วแล้วก็ทำสรรจุดๆดีๆหยุดลงอ่างเก็บเงินไว้รักษาพ่อรักษาแม่ไม่ใช่เอะอะหมดไปกับอาบอบนวดทั้งนี้นะคะล่าสุดค่ะสาวใบหม่อนนะคะก็ได้เปิดใจกับข่าวบันเทิงช่องแปดค่ะกับความรักครั้งนี้นะคะรับเต็มปากเป็นแฟนกับแจ็คแฟนฉันคบกันได้สองเดือนและเจอครอบครัวทั้งสองฝ่ายแล้วล่ะค่ะ โดยก็ถามว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเริ่มมาจากอะไรนะคะ ซึ่งสาวใบหม่อนก็เผยว่าเราเจอกันวันที่ไปนัดกินข้าวกับพวกเบิ้ลปทุมราช หลังถ่ายละครจบก็ไปกินเลี้ยงกัน และทางพี่เบิ้ลก็เดินไปหาโต๊ะพี่แจ็ค และก็แนะนำเราให้รู้จักว่านี่คือน้องที่เล่นละครด้วยกัน และอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ได้เจอกัน และก็คุยกันถามว่ารู้จักกันมานานยัง ก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนได้แล้ว หลังจากที่คุยกันวันนั้นที่เจอกัน และตอนนี้สถานะก็คือเรียกว่าแฟนกัน ก็คือคบกันมาประมาณ สอง เดือนแล้ว ตกลงสถานะชัดเจนจากนั้นนะคะก็ถามต่อว่าได้เคลียร์กับเขาชัดเจนไหมเรื่องข่าวผู้หญิง จากประเด็นนี้นะคะสาวใบหม่อนค่ะก็เผยว่าเอาจริงๆ เขาเป็นคนที่ไม่ได้เจ้าชู้อะไรเลย เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นยังไง แต่ด้วยความที่ข่าวมันออกไปคนอาจจะเข้าใจแบบนั้น แต่ความจริงเนี่ยเขาไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวออก แบบว่าถ้าเขาจริงจังกับใครก็จะหยุดที่คนนั้น ซึ่งกับเราเขาก็ไม่มีปัญหาเรื่องผู้หญิง เพราะว่าเขาก็บอกตรงๆว่าถ้าการทำงานเนี่ยจะต้องเป็นยังไง แต่ถ้าคบกับเราอยู่แล้วไปมีผู้หญิงคนนู้นคนนี้ก็คือไม่มีเลย เขาจะถามเราว่าถ้าทำงานเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยจะโอเคไหม เราก็เลยบอกโอเค มันเกี่ยวกับการทำงาน ก็คุยกันรู้เรื่องไม่ได้ซีเรียสอะไร ต่อมาพอถามว่าหลังเปิดตัวเนี่ย feedback เป็นยังไงบ้างนะคะ โดยเรื่องนี้สาวใบหม่อนค่ะก็บอกว่าใช่ค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ลงรูปเลย แล้วก็ไม่มีใครรู้เลยแม้กระทั่งเพื่อนของเราเอง นอกจากนี้ได้ถามต่อว่าถูกใจหรือว่าโดนใจอะไรทางเขาบ้างนะคะ จากเรื่องนี้ค่ะสาวใบหม่อนก็เผยว่าก็คือตอนที่เจอกันเนี่ยเขาก็มีหายไปช่วงนึงตอนที่เขาขอไลน์แรกๆ เราก็คิดเหมือนทุกคนว่าคงเล่นๆตามไลฟ์สไตล์ที่เขาเนี่ยออกข่าวก็คงไม่ได้คิดจริงจัง เพราะก่อนที่เขาจะคุยกับเราเขาก็มีคุยกับคนอื่น ถามว่าเขาจีบยังไง เขาก็ขอไลน์เราไป แล้วก็ชวนคุยทำความรู้จักเราเรื่อยๆ ซึ่งเขาก็ไม่ได้คุยกับคนอื่น เลยจะมีคุยกับเราคนเดียว เหมือนเป็นการส่งสัญญาณตั้งแต่ตอนนั้นเลย และคือพอจบวันนั้นเขาก็ไม่ได้มีการติดต่อกันจนเขาทัก direct ไอ จี มาอีกครั้งเลยได้มีโอกาสได้เจอกันบ่อยขึ้นด้วย พอถามว่าคุยกับทางฝ่ายชายไหมหลังเป็นข่าวออกไปทางด้านสาวใบหม่อนนะคะก็ได้เผยว่าก็มีคุยกัน ก็คือคุยปรึกษากันเรื่องลงรูปแหละก็แอบตกใจเหมือนกันว่าเขาจะลงจริงๆ เพราะตอนแรกเขาบอกว่าขออนุญาตลงรูปได้ไหม เราก็บอกลงได้ลงเลย ทั้งนี้นะคะถามต่อว่าเวลาโดนแซวเยอะๆเนี่ยยังมีเขินอายไหมนะคะ ซึ่งเรื่องนี้สาวใบหม่อนได้เผยว่าก็มีบ้างก็มีเยอะเลย เพราะว่าบางคนเห็นข่าวที่ออกไปก็มีส่งกลับมาให้ดู และถามว่าไปเจอกันได้ยังไง ไปรู้จักกันตอนไหนมันคือเรื่องจริงใช่ไหมทุกคนมีคำถามหมดเลย เพราะไม่มีใครคิดว่าเราจะไปคบกับพี่เขาได้ เพราะว่าบางคนเขาก็งงถามกันเข้ามาเยอะมาก คือทุกคนก็ตื่นเต้นไปด้วยกับเรา สุดท้ายนะคะก็ถามต่อว่าทางครอบครัวว่ายังไงบ้างนะคะ จากเรื่องนี้สาวใบหม่อนเผยว่าทุกคนก็โอเค ทั้งฝั่งเขาและก็ฝั่งเราก็ถือว่าดีเลย ทางครอบครัวเขาเนี่ยก็ต้อนรับเราดี ทางครอบครัวเราก็ happy เลย คือได้มีโอกาสไปเจอกันมาเรียบร้อยแล้วสำหรับทั้งสองบ้าน งานนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าใครคลั่งรักใครกันแน่นะคะ แต่ที่แน่ๆหนุ่มแจ็คเนี่ยคงไปไหนไม่รอดแล้วละจ้ะแฟนสวยและน่ารักขนาดเนี้ยถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ